สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่อง Investopia นะครับ วันนี้ Merry Christmas นะครับ วันที่ 25 ธันวาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกันในเรื่องของหุ้นของ ASTS นะครับ ที่สามารถที่จะส่ง จรวดขึ้นไปสู่อวกาศได้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มโครงข่ายดาวเทียมในการวางแผนนะครับ ที่จะทำโครงข่ายดาวเทียมที่ไม่ต้องใช้เรื่องของเสาสัญญาณนะครับ แล้วก็จะเป็น ส่วนสำคัญที่จะทำให้บริษัทเติบโตได้ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องนั้นกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเรื่องนั้นเรามาดูตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ดาวโจนส์นั้นก็บวกได้ต่อเนื่องนะครับ ภาพรวมนั้นก็บวกขึ้นมาอีก 0.6% นะครับ อยู่ที่ 288.75 นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงขึ้นไป ก็ตอนนี้ 48,000 แล้วนะครับ ดาวโจนส์ S&P 500 นะครับ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 7,000 แล้วนะครับ ก็ all time new high ไปนะครับ ก็บวกมาอีก 22.26 จุดนะครับ แล้วก็ NASDAQ นั้นบวกมา 68.32 นะครับ ก็บวกได้ 0.27% นะครับ NASDAQ ก็ขึ้นมาได้ 0.22% นะครับ แล้วก็ Composite ก็ขึ้นมานะครับ บวก 0.18% ปัจจัยหลักๆนะครับ ก็มาจากเรื่องของการที่ปลายปีนี้นะครับ ก็ยังมีสัญญาณนะครับว่าปีหน้านั้นธนาคารกลางสหรัฐนั้นก็จะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่าง ตลาดหุ้นนั้นก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข่าวของ ASTS กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่เดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ pattern ราคาของ ASTS กันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวดนะครับ BlueBird นะครับแล้วก็โครงข่ายดาวเทียมนั้นขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูในส่วนของ pattern ราคาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลายคนก็ถืออยู่นะหุ้นตัวนี้นะครับ ASTS นะครับ ก็เป็นหุ้นที่ลงทุนในโครงข่ายดาวเทียมนะครับ ที่จะทำ เครือข่ายโทรศัพท์ทั่วประเทศนะครับ ร่วมกับหลายๆ ค่ายบริษัทที่เป็นค่ายมือถือนะครับ จะได้ลดการลงทุนเรื่องของเสาส่งสัญญาณลงนะครับ แล้วก็ใช้เครือข่ายดาวเทียมเนี่ยทำให้การสื่อสารในพื้นที่ห่างไกลนั้นสามารถที่จะทำได้นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องจะตั้งเสา โทรศัพท์ไปทุกที่นะครับ ซึ่งจะเป็นต้นทุนที่มากนะครับ ก็ใช้โครงข่ายดาวเทียมเคลื่อนที่รอบ รอบโลกนะครับ แล้วก็ยิงสัญญาณลงมานะครับ ก็แต่อันนี้จะเป็นคนละแบบกับในส่วนของ ที่เป็นบริษัทลูกของ SpaceX นะครับไม่ใช่บริษัทลูกของ SpaceX นะครับวงโคจรดาวเทียมต่ำที่อีลอน มัสก์ทำนั้นทำจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็คนละส่วนกันนะครับ ก็pattern ราคาของ ASTS นะครับ ตอนนี้ถ้าดูในระดับ time frame day นะครับ time frame ที่เป็น ในส่วนของ เป็นวันเนี่ยนะครับ ก็เมื่อวานเนี้ยขึ้นไปพยายามจะขึ้นไปทดสอบนะครับ ที่ จุดที่ประมาณ 90 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ก็คือช่วงแรกของการเปิดตลาดเนี่ยก็บวกขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าปิดตลาดนั้นโดนเทขายลงมานะครับ ก็เป็นแท่งแดงแบบนี้ นะครับ ก็ราคาก็มาปิดอยู่ที่ 78.05 นะครับ ก็ลบไปประมาณ 8% นะครับ ลดไป 7.6 ดอลลาร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็แม้ว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่ทำโปรเจกต์ที่เดินหน้าโครงการนะครับ แต่ว่า นักลงทุนก็อาจจะมีความกังวลนะครับ แล้วก็เทขายลงมานะครับ แต่ในส่วนของแนวรับนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ time frame day นะครับ ก็ยังมีแนวรับอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณ 76 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ลงมาตรงนี้พอดีเลยนะครับ ใกล้ๆกับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือเส้นนี้เลยนะครับ เส้นแดงนี้ก็คือ EMA เส้น EMA 20 นะครับ ก็ลงมาประมาณแนวรับประมาณ 72.23 นะครับ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าจะใช้เป็นแนวรับก็ EMA 50 นะครับ ก็อยู่ที่ 65 ประมาณ 65 ดอลลาร์สหรัฐโดยประมาณนะครับ หรือว่าถ้าใครจะรอก็ต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็มีแนวรับที่เป็น EMA 100 นะครับ ก็รองรับอยู่นะครับ ก็คือเส้น ที่ pattern ที่อยู่ที่ราคาประมาณ 62 นะครับ ส่วนถ้าใครระยะยาวก็คือ run ถ้าจะ run trend ก็อาจจะรอนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะลงมาหรือเปล่านะครับ ก็คือ 50 51 ดอลลาร์เลยนะครับเอาไปดูในระดับ time frame week กันหน่อยนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งว่า pattern ราคาเป็นยังไงนะครับ ถ้าดูใน ระดับ time frame week นะครับ ก็ ถ้า week เนี่ย มันมีช่วงที่มันหลุดเคยหลุด EMA เส้น EMA 20 ลงมานะครับ แล้วก็ มาทำแนวรับที่บริเวณประมาณ 51 ดอลลาร์นะครับก็แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ปรับตัวขึ้นไปได้ 2 สัปดาห์นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในระดับ week ยังเราเห็นแดงแล้วนะครับ ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปสู่ ระดับสูงสุดเดิมได้ก็คือ 8 ประมาณ 86 ดอลลาร์นะครับ ก็คือมันเคย shoot ขึ้นไปเนี่ยครับ ถ้าเป็นแท่งแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ 100 เหรียญนะเคยขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีแรงไม่มีแรงรับไม่มีแรงที่จะ support ต่อเนื่องนะครับที่สุดท้ายก็ตกลงมานะครับ ก็มาทำ pattern ราคากันใหม่นะครับ แล้วก็ดูว่า โปรเจกต์ต่างๆนะครับ ข่าวต่างๆที่เข้ามานั้นจะสามารถที่จะทำให้ไปต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าโครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่ ส่งจรวดนะครับขึ้นสู่ ชั้นบรรยากาศได้นะครับ ก็มีอีกหลายดวงนะที่รออยู่แต่ที่ขึ้นไปก็คือ BlueBird 6 นะครับ ก็เป็นส่วนของบล็อก 2 แล้วนะครับ หรือว่าบล็อก 2 นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยแล้วกันนะครับ การส่งจรวดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเขาไปส่งที่อินเดียนะครับ ใช้จรวดขนาดใหญ่ ก็มีทั้งดาวเทียมขึ้นไป แล้วก็องค์ประกอบพวกสายไฟโครงข่ายต่างๆนะครับ ขึ้นไปติดตั้งกันบนอวกาศเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาจอตรงนี้ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้เราช่วงนี้เราดูเรื่องของการส่งจรวดกันเยอะหน่อยนะ เมื่อวานก็ดูของRocket Lab นะครับ วันนี้เรามาดูของ ASTS บ้างนะครับ ก็ เป็นหุ้นที่ หลายคนก็เฝ้ารอดูนะครับ ว่ามันจะไป pattern จะไปยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ก็เขาส่งจากอินเดียเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ขึ้นไปนะครับ จรวดนั้นค่อนข้าง ลำใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ อันนี้ไม่ได้ใช้การส่งจรวดจากในประเทศนะครับ ก็ส่ง ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็สถานที่ส่งจรวดนะครับ ผมขอดูสถานที่นิดหนึ่งนะฮะ ที่มาร์กไว้นะครับ ว่าจะได้เล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันส่งจากตรงไหนนะครับ คือมันมีผลด้วยนะ การเลือกใช้การพื้นที่การส่งจรวดขึ้นไป นะครับ ก็เพราะว่าจะต้องส่งอีกหลายดวงนะครับ ในปีหน้าเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ในแผนปีหน้าของ ASTS นะครับ ก็นะครับ เป็นการที่วางแผนส่ง เครือข่ายดาวเทียม นะครับ ก็ส่งจากนี้นะครับ ก็คือฐานยิงจรวดที่ชื่อว่า สาธิสดาวานนะครับ Space Center ของอินเดียนะครับ ก็ส่งไปตั้งแต่วันที่ 23 ธันวา 2025 นะครับ แล้วก็ในปี นี้นะครับ ก็ยังมีแผนที่จะ ปีนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าในปีนี้นะครับ ถือว่าส่งไปแล้ว 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ต่อเนื่องนะครับ เนี่ยครับ ก็ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศแบบนี้นะครับ เราจะเห็นจรวดนั้นค่อนข้างที่จะลำใหญ่ นะครับ ก็ ถ้าไปตามดูข่าวนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน นะครับ ก็เดี๋ยว ค้างไว้ที่หน้าจอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูความ เคลื่อนไหวของ ASTS นะครับ อันนี้
लेते हैं।
นะครับ ก็เป็นชุดเดียวกันนะครับ ที่ เมื่อวานก็มี เขาจะมีการถ่ายทอดมีพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราค้างไว้ที่หน้านี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันมีโปรเจกต์อะไรที่เราต้องตามดูของ ASTS บ้างนะครับ ก็ไปลงในเรื่องของการส่งจรวดครั้งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือมีอีกหลายดวงเลยนะครับ ที่จะต้องไปปีหน้านะครับ ที่จะต้องทำต่อเนื่องนะครับ คือเมื่อวานนี้นะครับ หุ้นของ ASTS นะช่วงการเปิดตลาดนั้นปรับตัวขึ้น 4.5% นะครับ ก็ข่าวเรื่องของการปล่อยดาวเทียม BlueBird 6 เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นแผงที่ มีการวาง มีการส่งเรื่องของแผงสื่อสารนะครับ ขึ้นไปสู่วงโคจรดาวเทียมนะครับ ก็ใช้วงโคจรนี้นะครับ ซึ่ง มีความสูงนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ ไปติดตั้งนั้นใหญ่นะครับ ถึง 2,400 ตารางฟุตนะครับ ก็ใหญ่กว่า BlueBird 1-5 รุ่นก่อนถึง 3 เท่านะครับ การส่งขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวเราดูรูปกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า ทาง ASTS นั้นเขาได้ นะครับ ก็ เดี๋ยว นะครับ ก็ตามดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าส่งขึ้นไปขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็มันก็มีความก้าวหน้าที่สำคัญนะครับ ในการที่ จะติดตามว่าไอ้โครงการต่างๆที่ตามมาเนี่ยนะครับ มันมี เรื่องของการลงทุนร่วมกับค่ายมือถือนะครับ ต่างๆด้วยนะครับ นะครับ ก็เป็นส่วนที่ติดตามกันนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ บอกว่ามีขนาดใหญ่อย่างมากนะครับ แล้วก็ออกแบบเนี่ยการออกแบบนั้นให้ส่งสัญญาณบรอดแบนด์ที่เป็น cellular 4G กับ 5G นะครับ ก็เป็นความสำเร็จจาก อวกาศโดยการส่งขึ้นสู่อวกาศโดยตรงนะครับ ก็จะสามารถส่งสัญญาณลงมานะครับ อย่างสมาร์ทโฟนทั่วไป แล้วก็ BlueBird 6 นะครับ สามารถที่จะให้อัตราการรับส่งข้อมูลนะครับ สูงถึง 120 เมกะบิต second นะครับ ก็คือไปยังอุปกรณ์มือถือโดยตรง ไม่ต้องดัดแปลงสัญญาณอะไรนะครับ BlueBird 6 นั้นถือว่าเป็นการพลิกโฉมให้ ASTS Space Mobile นะครับ ก็ คนผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ คือ Abel นะครับ เอเวอร์แลนด์นะครับ ก็ บอกนะครับว่าASTS นั้น สามารถที่จะปล่อยดาวเทียมนะครับ ครั้งนี้ยืนยันถึงนวัตกรรมของสหรัฐนะครับ แล้วก็การผลิตในอเมริกาที่ใช้ในเวลาในหลายปีนะครับ ก่อนที่จะมีโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็การดำเนินงานของทีมนั้น ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่าน ในส่วนของการไปติดตั้งชิ้นส่วนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ดาวเทียมก็ถูกปล่อยไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาเวลา 4 ทุ่ม 25 นะครับ จาก ศูนย์ center ของอวกาศของอินเดียนะครับ ก็คือสาธิสดาวาวนะครับ อยู่ที่เมือง ศรีฮาริโกตานะครับ อินเดียนะครับ ก็จะภาษาประมาณนี้นะ อินเดียนะครับ โดยมีการประกอบแล้วก็ทดสอบในโรงงานผลิตนะครับ ที่เมืองมิดแลนด์ที่เท็กซัสนะครับ เท็กซัสนี่ก็เป็นพื้นเป็นเปลี่ยนจาก พื้นที่ที่เดิมเนี่ยเรารู้จักกันในเรื่องของคาวบอยในเรื่องของ พวกทะเลทรายอะไรพวกนี้นะกำลังเป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือน hub เป็นเหมือนซิลิคอนวัลเลย์ด้านอวกาศของอเมริกานะครับ ASTS Space Mobile นะครับก็มีแผนนะครับที่จะปล่อยปีหน้าน่ะอีก 40-60 ดวงนะครับ แล้วก็คือเครือข่ายดาวเทียมมันก็จะขึ้นไปนะครับ อยู่บน พื้นที่ในอวกาศนะครับ แล้วก็จะ ทำงานร่วมกันแล้วก็ส่งสัญญาณลงมานะครับ ที่พื้นโลกนะครับ ก็อันเนี้ยบอกว่าจะเป็นการ disrupt เรื่องของการที่ลงทุนไปในส่วน ต่างๆนะครับ ที่อาจจะต้องใช้เนี่ยคือพอจรวดมันขึ้นไปนะครับ แล้วก็วางโครงข่ายดาวเทียมได้ตามแผนนะครับ การลงทุนในเรื่องของ ในอนาคตเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับ ในการสร้างเครือข่ายดาวเทียมในอวกาศนะครับก็เป็นเรื่องที่ เรานั้นก็รอจับตาดูนะครับ ก็ นะครับช่วงนี้ก็ดู
3, 2, 1.
นะครับก็จะมีคลิปการปล่อยจรวดเนี่ยเยอะเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเนี่ยนะครับคือรูปหน้าตาโครงข่ายมันจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็คือเครือข่ายดาวโครงข่ายดาวเทียมเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยิงสัญญาณลงมายังพื้นโลกนะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าหลายๆคนก็รอดูนวัตกรรมนี้แล้วค่ายมือถือนั้นก็จับตามองนะครับ เพราะมันก็ประหยัดเรื่องของต้นทุนในการลงทุนเขานะครับ ปีหน้าเนี่ยอีก 45-60 ดวง นะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้นมี ข้อตกลงกับผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือกว่า 50 รายทั่วโลกนะครับ ซึ่งมีผู้ใช้บริการกว่า 3,000 ล้านคนนะครับ 3,000 ล้านคนนี้ก็ประมาณโลกนั้นมีประมาณ 8,000 ล้านคนนะครับ ก็เกือบจะครึ่งโลกแล้วนะครับ แล้วก็พันธมิตรรายใหญ่ตอนนี้นะครับ บริษัทที่ร่วมกับ ASTS นะครับ ในการทำโปรเจกต์นี้ก็คือมี AT&T นะครับ ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเช่นกันนะครับVerizon นะครับ อันนี้ก็อยู่นะครับ แล้วก็ Vodafone นะครับ ก็อยู่ใน NASDAQ นะครับ ส่วน Verizon นั้นอยู่ นะครับ ก็อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่หลายบริษัทนั้นให้ความสนใจนะครับ ทีนี้ เรามาดูแล้วกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า ลงในรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ 45-60 ดวงเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นการเพิ่มการให้บริการต่อเนื่องนะครับ ในสหรัฐแล้วก็ยุโรปญี่ปุ่นนะครับ ในตลาดที่มีความเติบโตแล้วก็ความต้องการด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แผนนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตในโรงงานในเท็กซัสของ ASTS ด้วยนะครับ คือนอกจากส่งดาวเทียมขึ้นไปเขามีโรงงานตัวของตัวเองนะในการที่จะผลิตดาวเทียมพวกนี้นะครับ ก็โรงงานนั้นขนาดใหญ่มากนะครับ ที่อยู่ที่ฟลอริมีทั้งที่เท็กซัสแล้วก็ฟลอริดานะครับ ก็พื้นที่ผลิตรวมนั้นตอนนี้ 500,000 ตารางฟุตแล้วนะครับ ก็โครงสร้างที่ผลิตนั้นก็คือ Vertically นะครับ Integrated นะครับ 95% นะครับ ก็คือผลิตตั้งแต่ชิ้นส่วนไปจนถึงดาวเทียมสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงด้าน supply chain นะครับ สามารถควบคุมการผลิตได้ตัวเองด้วยตัวเองได้นะครับ ก็ 6 ดวงต่อเดือนนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับก็จะส่งรัวๆเลยนะครับ เมื่อเดินเครื่องสายการผลิตโรงงานเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ขยายตลาดเชิงพาณิชย์นะครับ ในส่วนที่เป็นพันธมิตรด้านโทรคมนาคมนะครับ ก็มีข้อตกลงนะครับ ว่าจะขยายจาก 30 รายนั้นไป 50 รายให้ได้นะครับ ก็พวกนอกจาก AT&T Verizon Vodafone นะครับ ก็มีประเทศอื่นๆนะครับ ก็จะไปทั้งญี่ปุ่นนะครับ ไปทั้งยุโรปนะครับ ก็ ทำข้อตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี STC Group นะครับ ในตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็แอฟริกานั้นสนใจที่จะไปเปิดตลาดใหม่ๆนะครับ ก็การที่จะไปขยายตลาดนะครับ ก็ยังจะไปทั้ง ยุโรปญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆ ในปี 2026 จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการใช้งานร่วมกับ MNO และโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศของบริษัทเองด้วยนะครับ ก็แผนงานนี้ก็จะช่วยให้บริษัทมีศักยภาพแล้วก็แข่งขันในตลาดเทคโนโลยีระดับโลก แล้วก็ เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ลดช่องว่างระหว่างการเข้าถึงสัญญาณมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกลนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ไม่มีโครงข่ายในเรื่องของที่เป็นพื้นฐานสาธารณูปโภคนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยจะวางเสาทีหนึ่งนะครับ บางทีอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารทะเลทรายภูเขา หรือว่า พื้นที่ห่างไกลมากๆเนี่ยบางทีค่ายมือถือก็ไม่ได้ไปลงทุนนะครับ เพราะว่า มัน ต้นทุนมันไม่คุ้มนะครับ บางทีลากสายไปตั้งเสาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้งบประมาณเยอะ แต่ว่าถ้ามีแบบนี้นะครับ ดาวเทียมมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ โลกเราก็หมุนไปนะครับ แล้วก็มันก็ใช้วิธีการ รับส่งสัญญาณนะครับ จากข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ ดาวเทียมสมัยใหม่นะครับ ก็ทำงานเป็นลักษณะโครงข่ายแบบนี้นะครับ ก็นะครับถือว่าเป็นการเดินหน้านะครับ มีกลยุทธ์แล้วก็ได้เปรียบเชิงเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่า อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ เมื่อลงทุนไปแล้วนะครับ ก็สามารถสร้างเครือข่ายที่ครอบคลุมนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานโดยตรงนะครับ กับสมาร์ทโฟนทั่วไปโดยไม่ต้องปรับแต่งพิเศษนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้เครือข่ายความถี่เนี่ยนะครับ แต่ว่ายิงใช้วิธีการรับส่งสัญญาณนั้นขึ้นไปในอวกาศ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องของการยกระดับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพดาวเทียมต่างๆนะครับ ให้สามารถทำงานได้ในทุกสภาวะอากาศนะครับ ภาพรวมเลยนะครับก็คือกำลังขยายธุรกิจในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมนะครับขยายฐานการผลิตนะครับสร้างพันธมิตรทั่วโลกนะครับแล้วก็ให้บริการที่ครอบคลุมเชิงภูมิศาสตร์นะครับแล้วก็กลยุทธ์เทคโนโลยีนะครับ ขยายจากเครือข่ายบรอดแบนด์นะครับไปสู่อวกาศให้เป็นจริงในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็แข่งขันได้ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำได้สำเร็จนั้นก็เป็น สิ่งที่บริษัทนั้นจะสร้างข้อได้เปรียบในระยะยาวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจอีกนะครับในส่วนของ ASTS นะครับเดี๋ยวผมขอสแกนข่าวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้เล่าให้เพื่อนๆฟัง คือช่วงนี้นะครับบริษัทก็น่าจะต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะเพราะว่าแผนยิงดาวเทียมนั้นก็ค่อนข้างถี่ๆเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็เขาก็มีพันธมิตรอยู่ส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะ สามารถที่จะ ระดมเงินลงทุนได้นะครับ ก็หลังจากBlueBird 6นะครับก็ยังมีอีกหลายอันเลยนะครับ ก็เมื่อวันที่ 11 ธันวานะครับที่ผ่านมานะครับก็มีรายการเข้าซื้อหุ้นนะครับของ ลาสันนะครับก็คือ เคสนะครับลอสันนะครับกรรมการของ AST Space Mobile เองนะครับก็ไปซื้อหุ้นนะครับเป็นหุ้น Class A ของ AST นะครับก็ผู้บริหารซื้อหุ้นเองนะครับ675ซื้อน้อยไปหน่อยนะฮะ675 หุ้นนะครับมีรายงานเข้ามานะครับแล้วก็ซื้อในระดับราคาเนี่ยนะครับ 72.71 ดอลลาร์นะครับก็เป็นมูลค่า 49,079 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาที่เขาซื้อนั้นอยู่ที่ 71.54 ถึง 72.85 นะครับคือถ้าผู้บริหารซื้อหุ้นเนี่ยต้องมีการรายงานนะครับแล้วก็สื่อก็มารายงานต่อนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ เรื่องที่ ASTS เนี่ย ราคาหุ้นยังไม่ค่อยเสถียรนะครับเพราะว่ารายงานที่ผ่านมาผลประกอบการทางการเงินก็ยังน่าผิดหวังอยู่นะครับก็ปีไตรมาส 3 ปีนี้นะครับกำไรต่อหุ้นนั้นติดลบอยู่นะครับ 0.45 ดอลลาร์ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับคาดการว่าจะลบประมาณ 0.21 นะครับก็คือติดลบมากกว่าที่คาดการ ก็ทำให้ตอนนี้นะครับก็ต้องดูว่าไอ้ที่ลงทุนไปเนี่ยนะครับจะได้เป็น Return Profit เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ที่ราคาหุ้น EPS นะครับมันเริ่มกลับตัวเป็นบวกได้นะครับก็คงจะต้องมาดูกันอีกทีนะครับตอนนั้นคือหมายถึงว่าดูในเรื่องของ Financial นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของ Concept Project นั้นก็เราเห็นแล้วนะครับว่ามีโครงการที่จะลงทุน ต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะสร้าง เรื่องของโครงข่ายดาวเทียมในอวกาศแบบนี้นะครับ ครับก็ไม่เดิมเนี่ยนะครับ BlueBird 6เนี่ยนะครับตามรายงานข่าวบอกว่าจะส่งวันที่ 15 ธันวาก็ late มานิดหน่อยนะครับก็มาสุดที่สุดมาวันที่ 23 นะครับก็ยิงขึ้นไป ครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับไอ้ดาวเทียมที่ขึ้นไปเนี่ยมันมีขนาดใหญ่อย่างมากนะครับแล้วก็มีโครงข่ายต่างๆที่ขึ้นไปวางเป็นเทคโนโลยีที่ต่อเนื่องกันนะครับก็เดี๋ยวคงขึ้นไปก็คงต้อง test ทดสอบระบบนะครับแล้วก็ ดูว่าเมื่อไหร่ที่จะสามารถที่จะ ให้บริการได้นะครับก็ถ้าดูกับจากโปรเจกต์ที่ผ่านๆมาก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะเริ่มทดสอบแล้วก็ให้บริการได้นะครับ ก็นี้ก็คือความคืบหน้านะครับของ ASTS นะครับอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่เราจับตามองนะครับเรื่องของการลงทุนแล้วก็การเดินหน้าตามแผนนะครับปีหน้านั้น 45-60 ดวงนะครับก็ไล่กันไปได้เลยนะครับมีการส่งดาวเทียมกันแทบจะทุกเดือนนะครับก็ ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ตรงนี้มันเดินหน้าได้นะครับปีหน้าเป็นปีอีกปีหนึ่งที่ทุ่มเทของการลงทุนนั้นให้อย่างมากเลยนะครับในเรื่องของ ASTS แล้วก็ในปี 2027 2028 นั้นก็คงจะเห็นเรื่องของกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มบริษัทต่างๆที่เข้ามาใช้งานนะครับในพื้นที่ต่างๆมากขึ้นนะครับก็ตามดูกันยาวๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามช่องของ Investopia ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ